Crypto Top Trend วันนี้นะครับเราก็มาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับโลกคริปโตกันอีกแล้วนะโดยเฉพาะวันนี้ครับมีข่าวที่เข้มข้นมากมาฝากเพื่อนๆโดยข่าวแรกนะครับเราไปที่ FTX นะครับปิดฉากประกาศยุติการ comeback และใช้หนี้ให้แก่ลูกค้าเก่าตาม rate ในปี 2022 เนาะซึ่งนะครับตัวบริษัท FTX เนี่ยเขาก็ได้ประกาศล้มละลายไปแล้วถูกไหมครับแต่ว่าจะทำการชดเชยให้เงินให้กับลูกค้าเก่าแบบเต็มจำนวนนะแล้วก็จะไม่กลับมาเปิดให้บริการอีกต่อไปก็เขาก็บอกว่านะครับตามที่เขาได้ยื่นในส่วนของวันที่ล้มละลายไปนะครับก็จะคืนเงินให้กับลูกค้าไปตามนั้นเนาะมันไม่ใช่ว่า rate ราคาปัจจุบันหรือว่า rate ราคาก่อนหน้านี้ที่มันขึ้นที่มันลงครับแต่เป็นวันที่เขาล่มสลายวันนั้นอ่ะคือราคามันอยู่เท่าไหร่คุณก็เอาไปเท่านั้นสมมุติว่าต่อให้คุณลงเงินไป 100,000 แต่ว่าเหรียญที่คุณถือว่าตอนนั้นที่มันล่มสลายมาอาจจะมีมูลค่าน้อยกว่า 100,000 นั่นก็ถือว่าเป็นจำนวนสำหรับในส่วนของทางกฎหมายที่เขาระบุไว้นะครับว่าเป็นวันที่ยื่นล้มละลายหรือว่ายื่นที่เขาล่มสลายลงมานะครับมันไม่ใช่ว่าเต็มจำนวนของลูกค้าที่เป็น 100,000 นะแล้วก็นะครับเขาก็จะไม่กลับมาเปิดในส่วนของการให้บริการอีกแล้วคือปิดตัวไปเลยเนาะซึ่งเขาก็จะทำการเทขายเหรียญที่เขามีอยู่ทั้งหมดมากกว่า 7,000 ล้านดอลลาร์เพื่อชำระหนี้ให้แก่ลูกค้าเก่านะซึ่งมันก็เป็นข้อตกลงของหน่วยงานกำกับดูแลของรัฐบาลแล้วก็มีการต่อรองกับลูกค้านะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ครับเขาพยายามที่จะกลับมาแล้วก็ไปคุยกับนักลงทุนในหลายคนแต่ก็ไม่มีใครเต็มใจหรือไม่มีใครที่จะนะจ่ายเงินเต็มที่เพื่อที่จะฟื้นคืนตัว FTX ขึ้นมาเนาะก็หลายๆคนเขาอาจจะกลัวครับว่าเขาบอกว่าคุณแซมแบ็กแมนฟรีดเนี่ย ไม่ได้สร้างนวัตกรรมอะไรเกี่ยวกับโลกคริปโตเลยนะโดยนักลงทุนให้เหตุผลนี้นะคือเป็นเพียงแค่การทำกำไรจากการซื้อขายเหรียญแล้วก็การฉ้อโกงเท่านั้นเองไม่ได้มีนวัตกรรมอะไรขึ้นมาไม่ได้ว่าเป็นประโยชน์อะไรกับพวกนี้เขาก็เลยไม่ได้ที่จะสนใจกันนั้นคือแบบว่าไม่ได้มีความสามารถประมาณนั้นดีกว่านะก็คือว่าเป็นแค่คนที่ได้รับเงินทุนแล้วก็มีเส้นสายในส่วนของรัฐบาลหรือว่าอเมริกาอะไรพวกนั้นก็เลยทำให้กระดานมันเติบโตแล้วก็มีการฉ้อโกงเงินไปอะไรก็แล้วแต่เนาะซึ่งเขาก็จะมีการทยอยคืนเงินให้กับลูกหนี้แบบเต็มจำนวนนะครับแต่ว่าลูกหนี้อาจจะไม่ได้รับเต็มจำนวนนะก็คือว่ามูลค่าอาจจะสูญเสียไปแต่ก็ได้ไปตามเรทที่เขาอ้างอิงไว้เมื่อวันที่เขาได้ยื่นการล้มละลายลงมานะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวดังข่าวดีของตัว Luna Classic เนาะซึ่งนะครับชาวเน็ตก็ไปเจอสตรีทฟู้ดในไทยนะครับรับชำระเงินด้วยตัวชิบะแล้วก็ตัว Luna Classic เนาะซึ่ง rate ที่เขาบอกว่านะครับไว้สำหรับพวกชาวต่างชาติที่เขามาอาจจะอยากจับจ่ายใช้สอยด้วยคริปโตนะโดยราคาชิบะเนี่ย ถ้าเป็น 1 บาทไทยตอนนั้นที่เขารับอยู่คือ 333,500 ชิบะเนาะแล้วก็ Luna Classic เนี่ย100 บาทก็คือ 50,000 Luna Classic นะครับสามารถจ่ายด้วยคริปโตได้นะซึ่งโพสต์หน้านี้นะครับเขาก็บอกว่าสำหรับชาวต่างชาติก็สามารถชำระได้นะซึ่งนั่นหมายความว่าโอเคนะครับชาวไทยหรือว่าแม้สตรีทฟู้ดร้านเล็กๆร้านข้างทางเนี่ยก็รู้จัก cryptocurrency มากขึ้นแล้วนะ อาจที่จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นมาหรือว่าอาจจะมีการสแกนเหมือน QR code แบบแพร่กระจายเป็นแบบโอ้โหคนใช้เป็นแบบแพร่หลายเหมือนที่เราสแกน QR code จ่ายแม่มณีอะไรพวกนี้ถูกไหมครับนั่นแหละครับซึ่งเขาก็ได้เปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยได้รับชำระด้วย cryptocurrency เนาะถึงแม้นะครับร้านก็จะบอกว่านะครับตัวชิบะอินุเนี่ยเขารับที่ 333,500 บาทนะครับแต่นะครับ เมื่อเราเทียบในส่วนของราคาตอนนี้นะ Luna Classic เหมือนกันที่เขารับ 50,000 นะครับเมื่อเขาเขียนตอนนั้นถูกไหมครับตอนนั้นที่เขาเขียนราคานี้ไว้กับเมื่อเราเทียบราคาณตอนนี้ปัจจุบันนะครับราคาของชิบะอินุเนี่ยมันจะขึ้นมาแค่4บาทเท่านั้นเองสมมุติว่า 333,500 ชิบะอินุเมื่อตอนนั้นคือ100บาทแต่ตอนนี้คือ4บาทแล้วก็ราคาของ Luna Classic ตอนนั้นที่เขาบอกว่า100บาทคือ 50,000 แต่ตอนนี้กลายเป็นว่าอยู่ที่160นั่นหมายความว่าเขาอ้างอิงมาจากตัว Coin Market Cap นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติหรือว่าเราเนี่ยจ่ายด้วย Luna Classic ที่ 50,000 ร้านจะได้กำไรบวกเข้าไปอีก60บาทเองครับแล้วก็มีชาวเน็ตเขาก็เข้ามาแซะเข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับว่าร้านเนี่ยจงใจที่จะทำการกุศลหรือเปล่านะครับที่ไปรับ Luna Classic มาชำระเงินก็เหมือนกับเป็นการแบบว่าแบบตลกตลกอ่ะคือแบบว่ามาทำการกุศลหรือเปล่ามาชำระให้ตัว Luna Classic เหมือนกับแบบเป็นการแบบคือก็เป็นการขำๆถูกไหม แต่อย่าดูถูกนะครับหมายความว่าไงหมายความว่าเมื่อตอนนั้นราคาของชิบะกับตอนนี้เทียบกันขึ้นมาแค่4บาทแต่ไอ้ Luna Classic ที่เขาแซวๆกันเนี่ยเทียบกันแล้ว 50,000 ตอนนั้น100กับ 50,000 ตอนนี้คือ160เฮ้ยร้านได้กำไรแบบโอ้โหเกือบ 100% เลยนะนั่นหมายความว่าราคาของ Luna Classic ขยับขึ้นมากกว่า ถ้าเกิดว่าตอนนั้นวันที่ร้านเขาเขียนแล้วมีคนชำระด้วยคริปโตที่เป็น Luna Classic จริงๆแล้วร้านยังไม่ได้ขายออกไปถ้าเกิดว่าร้านขายออกไปตอนนี้นั่นหมายความว่าร้านจะมีกำไรบวกขึ้นมาอีก 60% นะโอ้โห สุดยอดไหมสุดยอดนะ เราไปที่ข่าวต่อไปกันเลยครับข่าวต่อมาครับ3สัญญาณบ่งชี้ว่า Bitcoin อาจเกิดวิกฤตอุปทานขาดแคลนในไม่กี่วันข้างหน้าเนาะซึ่งสิ่งนี้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขึ้นมาจุดประเด็นให้กับชาวคริปโตได้สนใจกันเนาะซึ่งขณะนี้นะครับชุมชน Bitcoin นะมันก็เต็มไปด้วยหัวข้อเกี่ยวกับวิกฤตอุปทานของ Bitcoin ที่เราเรียกว่า Supply Shock นั่นเองครับซึ่งมันจะเป็นปรากฏการณ์ที่อุปทานมันไม่เพียงพอต่อความต้องการของคนเนาะซึ่งอาจจะส่งผลทำให้ราคาของสินทรัพย์เนี่ยพุ่งสูงขึ้นอย่างมากนะครับและปัจจุบันนะครับตัวชี้วัดหลายตัวมันก็ชี้ไปในทิศทางเดียวกันเนาะซึ่งหนึ่งนะครับคือความต้องการที่เพิ่มขึ้นของ Spot Bitcoin ETF นะครับที่มีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากก่อนหน้านี้ที่ตัว Grayscale เองเนี่ยเข้าเทขายออกไป แต่มันก็เทียบไม่ได้กับเงินที่มันไหลเข้ามาแล้วก็ BlackRock พวกตัว ARK Invest หรืออะไรพวกเนี้ยที่เขาเข้าไปซื้อซึ่งมันมากกว่าตัว Grayscale เทขายออกมานะครับ อย่างไรก็ตามครับเมื่อ 13 วันที่ผ่านมาตัว GBTC ของ Grayscale เนี่ยก็ได้ชะลอการขายออกไปแล้วนะ เหมือนกับว่าเริ่มหยุดขึ้นมาแล้วเนาะแต่ความต้องการของ ETF เนี่ยยังไหลเข้ามาเรื่อยๆเนาะซึ่งเงินลงทุนนี้ก็ไหลเข้ามาที่ 150 ล้านในช่วง 2 วันที่ผ่านมา อันนี้เป็น 150 ล้านดอลลาร์นะ เพื่อนๆสามารถดูตามกราฟแบบนี้ได้นะ แต่ถามว่าทำไมมันถึงจะลดอุปทานแล้วมันจะทำให้ราคามันขาดแคลนนะ เมื่อเทียบกันแล้วครับ จากการวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับกองทุน Spot Bitcoin ETF เนี่ยที่มีการซื้อไปแล้วมากกว่า 150,000นะครับ500 BTC ภายในระยะเวลาเพียงแค่ 13 วันเท่านั้นเอง เป็นเฉลี่ยก็คือ 12,000 BTC ต่อวันนะ ถ้าเกิดจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ คือปริมาณ Bitcoin ที่เขาสามารถผลิตได้ต่อวันก็คือสามารถขุดได้นะ มีเพียงแค่ 900 Bitcoin เท่านั้นเองครับ แต่ว่ากองทุน Bitcoin ที่ต้องการซื้อ Bitcoin เนี่ยมันไม่มีให้เขาก็คือว่ามันมีอัตราความต้องการมากกว่า 13 เท่า คือว่า Bitcoin ผลิตได้ 900 แต่ความต้องการมันมากกว่านั้นถึง 13 เท่า สิ่งนี้ครับอาจจะทำให้นะครับมันเกิดการที่อุปทานมันขาดตลาด และจะทำให้ราคา Bitcoin มันพุ่งสูงขึ้นไปในไม่กี่วันที่จะถึงนี้นะ และหนำซ้ำครับอีก 3 เดือนข้างหน้า Bitcoin ก็จะมีการ halving หรือลดลงครึ่งหนึ่งทำให้อุปสงค์อุปทานเนี่ยมันขาดออกจากกันอีกก็ได้ เพราะว่าราคา Bitcoin เนี่ยมันที่จะพุ่งสูงขึ้นเนื่องจากว่าการขุดมันจะได้น้อยลงขึ้นอีกครึ่งหนึ่งโอ้นั่นหมายความว่ามันจะมีความต้องการของกองทุน Spot Bitcoin ETF พุ่งสูงขึ้นถึง 26 เท่าของราคาที่มันสามารถขุดได้นั่นเองครับ คือว่าโอ้โหอาจจะเกิดความขาดแคลนเพราะว่าตอนนี้บริษัทที่ทำการขุด Bitcoin เขาก็ทยอยขายออกมาถูกแล้วถูกไหมครับ แต่ว่าเขาก็ยังเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพราะเขารู้ว่านะครับอนาคตเนี่ยมันจะขาดแน่นอนเพราะถ้าเกิดหาวิ่งมาเขาจะขุดได้น้อยลง แต่ทันทีทันใดนั้นครับเขาก็อาจจะแบ่งออกมาขายในส่วนของบางส่วน แต่ก็ยังเก็บไว้ในบางส่วน เพราะว่าเมื่อความต้องการของ Spot Bitcoin ETF มันเพิ่มมากขึ้น แล้วเขาจะไปหาจากไหนล่ะก็ต้องไปหาจากคนที่เป็นนักขุด เมื่อนักขุดไม่มีให้ก็ต้องมาหากว้านซื้อในกระดาน มีแค่ 2 ทางเลือกเท่านั้นเองครับถ้านักขุดไม่เก็บไว้เก็บกำไรก็ต้องทยอยขายออกมา ซึ่งตอนนี้นักขุดเขาก็ทยอยขายออกมาที่กระดานแล้วนะครับ แต่ก็ถูก Spot Bitcoin ETF เนี่ยรวบไปหมดเพราะว่ามันมีความต้องการมากกว่าที่เขาเทขายเนี่ยครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ครับมีการไหลเข้าของตัว Bitcoin มากขึ้น แล้วก็มีเงินไหลเข้ามามากขึ้น แล้วนะครับ Bitcoin สามารถไปแตะที่ 60,000 ดอลลาร์ได้ ซึ่งอุปทานมันก็จะลดลงครึ่งนึงอีกเนี่ยมันจะทำให้เกิดในส่วนของ FOMO เนาะแต่อย่างนั้นครับก็จะทำให้สิ่งที่มนุษย์เคยรู้จักมาตัวของ Bitcoin ที่สูงถึง 60,000 อาจจะทะลุไปมากกว่านั้นก็เป็นได้สิ่งนี้ก็นำมาฝากกันครับว่าอย่าแน่อย่านอนใจนะครับ เพราะว่าตอนนี้ BlackRock หรือว่าในส่วนของ ARK Invest เองเขาก็พยายามเก็บตุนให้มากที่สุดเท่าที่เขาจะเก็บได้เนาะถามว่าไม่ขึ้นก็คือว่ามันก็ยังขึ้นนะจาก 15,000 มาถึง 49,000 เนี่ยก็ถือว่าโอ้โห สุดๆนะถ้าเกิดว่าใครบอกว่ามีขึ้นนี่ผมรู้สึกว่า ไปอยู่ที่ไหนมานะต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ Luna Classic เนาะตอนนี้ Crypto.com ก็ได้เปลี่ยนใจเกี่ยวกับการเพิกถอนตัว Luna Classic ออกนะครับอีเมลฉบับใหม่เผยแพร่แล้วก็ระบุว่าจะยังไม่ลบ Luna Classic ในวันที่15นะแล้วก็จะเลื่อนการตัดสินใจออกไปเป็นเดือนเมษายนลูกค้ายังสามารถคงซื้อแล้วก็ขาย Luna Classic ต่อไปได้เห็นไหมครับว่าแม่ นะครับแม้กระทั่งลูกหนี้ก็ยังจะถอดออกคือก็คงจะไม่กล้าถอดออกหรอกถูกไหมครับแต่สิ่งนี้มันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับมันทำให้ราคาของ Luna Classic เนี่ยตอนนั้นมันร่วงลงมาได้แล้วก็มีแรงซื้อถ้าเกิดเราได้ดูในส่วนของตัวกราฟถูกไหมครับมันจะมีแท่งหนึ่ง ขึ้นมาประมาณ2แท่งที่ มี volume การซื้อที่ใกล้เคียงกันนะครับซึ่งมันก็ได้ผลนะพอข่าวลบปล่อยออกมาแล้วมีคนกลัวแล้วก็เทขายออกไปเจ้ามือก็เข้าไปเก็บนั่นหมายความว่าเราเนี่ยหรือว่าในส่วนของชุมชนของคริปโตเนี่ยยังอ่อนไหวกับข่าวพวกนี้อยู่แล้วเลยทำให้เข้าทางเจ้ามือแต่ก็เขาก็ทำสำเร็จครับเขาทำสำเร็จเขาสามารถเก็บในส่วนเหรียญที่เขาสนใจแล้วก็สามารถที่จะรวบรวมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เขาต้องการได้ส่วนเราที่ขายออกไปแล้วก็คงจะต้องมานั่งเสียดายว่าแม่ไม่น่าขายออกไปเลยสุดท้ายแล้วมันก็เป็นข่าวที่เฟกออกมานั่นเองครับ อาจจะเป็นความตั้งใจหรืออาจจะไม่ใช่ความตั้งใจของตัว Crypto.com ก็ได้เนาะซึ่งเราก็ไม่รู้นะสิ่งนี้ก็ต้องไปรอดูกันนะว่ามันจะเฉลยออกมายังไงนะครับและวันนี้เองครับตัว Binance ก็ได้เผา Luna Classic ไป 2,120 ล้าน Luna Classic กว่าๆนะก็คิดเป็นเงินก็ราวๆ7ล้าน1แสนกว่าบาทนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่อีกเดือนหนึ่งที่ Binance ยังคงเผา Luna Classic ต่อเนื่องเนาะต่อมาครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับตัว Proposal 12033 เกี่ยวกับการ KYC ทั้งหมดของ Developer นะครับแม้กระทั่งตัวทีม L1 ด้วยแม้กระทั่งในส่วนของการเงินหรือว่าการยืนยันตัวตนการเข้ามาทำงานด้วยนะรายละเอียดจะเป็นยังไงทำไมเขาถึงอยากจะให้ KYC แล้วทำไมเหตุผลต้อง KYC นะผมจะอธิบายแบบนี้นะครับโดยก็มีนักพัฒนาหลายๆคนออกมาให้เหตุผลว่านะครับการลงคะแนนหรือว่าการลง โหวตว่าใช่ตัว KYC เนี่ยมันเป็นความจำเป็นที่จะต้องบังคับให้บุคคลที่3หรือนักพัฒนาหรือใครก็แล้วแต่ที่เขาจะมาร่วมในส่วนของ Luna Classic เนี่ยทำการตัดสินใจครั้งนี้ด้วยแรงบันดาลใจแล้วก็ความปลอดภัยที่คุณจะต้องระบุชื่อหรือว่าข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวคุณเองเนี่ยลงไปในส่วนของตัว proposal นี้แล้วก็จัดเก็บไว้แบบล็อกนะครับอาจจะไม่ได้เผยแพร่สู่สาธารณะเนาะซึ่งเขาบอกเหตุผลแบบนี้ครับว่าการที่ต้องทำแบบนั้นเพื่อป้องกันการแทรกแซงโทรจันหรือจงใจสร้างอันตรายที่อาจจะเป็นผลประโยชน์ของตัวเองแต่ว่าอันตรายต่อ Luna Classic แบบนี้ครับโทรจันคืออะไรโทรจันก็คือเหมือนกับพวกมัลแวร์หรือว่า spy ที่เอามาฝังไว้โดยไม่ให้ใครรู้ถูกไหมครับหลังจากนั้นก็อาจจะดำเนินการต่อไปอาจจะเข้ามาแฮกอาจจะเข้ามาโอนเงินหรืออาจจะมาทำอะไรเกี่ยวกับให้ Luna Classic ได้รับอันตรายเนาะแล้วก็มีการโอนเงินที่ไม่ชอบมาพากลโดยที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนโอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้เขาก็ป้องกันตรงนั้นซึ่งนะครับสิ่งนี้นะครับจะเริ่มปลูกฝังเข้าไปในจิตใจของชุมชนแล้วก็นักลงทุนแล้วก็ผู้ให้บริการแล้วก็ผู้ที่ต้องการ อุปโภคบริโภคตัว Luna Classic นะผมจะไม่อธิบายร่ายยาวนะแต่ผมจะอธิบายรวมๆแบบนี้ครับซึ่งนักพัฒนาเขาให้เหตุผลไว้แบบนี้ดีมากครับว่า เหตุผลที่สำคัญประการอันดับแรกสำหรับเรียกคืนความสนใจของนักลงทุนหรือว่าชุมชนหรือว่าอะไรแล้วแต่ประการที่1ครับคือสิ่งที่จะทำให้ Luna Classic ไปได้ไกลสิ่งที่จะทำให้ Luna Classic ถูกมองว่าเป็นสิ่งที่มันปลอดภัยหรือว่าสิ่งที่สมควรน่าลงทุนประการที่1เลยนะคือความปลอดภัยประการที่2ก็คือความปลอดภัยประการที่3ก็ยังเป็นคือความปลอดภัยอยู่ดีซึ่งถ้าเราทำอะไรแล้วมันคลุมเครือทำอะไรแล้วมันไม่มีการรับรองทำอะไรแล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำทำอะไรโดยที่ไม่สามารถเรียกความสนใจกลับมาหรือว่าความมั่นใจให้กับคนที่จะมาลงทุนได้เนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะทำให้ราคามันขยับหรือจะไม่เกิดการพัฒนาจะไม่มีใครเอาเงินมาลงทุนกับคุณกับคนที่อยู่ในความมืดหรอกครับเขาก็ให้เหตุผลไปแบบนี้เนาะซึ่งเพราะฉะนั้นครับการ KYC ในการบังคับให้ทุกคนต้อง KYC ไม่ว่าจะเป็นส่วนของการตรวจสอบโค้ดการเขียนโค้ดหรือแม้กระทั่งการโอนเงินอะไรก็แล้วแต่การโอนเงินกองทุนการโอนเงินที่เป็นในส่วนของ งบของเอาไปพัฒนาพวกนี้ครับก็ต้อง KYC เหมือนกันสิ่งนี้ครับก็จะเรียกความน่าเชื่อถือกลับมาให้เราเองแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ปลอดภัยเราไม่โปร่งใส เหมือนกับว่าใครจะเอาเงินมาให้โจรนะถูกไหมครับสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาพูดออกมาอย่างชัดเจนนะซึ่งถ้าเกิดตอบว่าเอ้ยใครที่เป็นคนเขียนโค้ดใครที่เป็นคนดูแล Luna Classic ไม่ว่าจะเป็นด้านเบื้องหลังบุคคลที่3ตรงเนี้ย หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักถ้าเกิดไม่ได้ตาม Luna Classic มาตั้งแต่แรกครับแต่เขามีผู้ติดตามเพียงแค่ประมาณ120คนเท่านั้นเองซึ่งเขาก็ไม่อยากให้ใครมาติดตามเขาเนาะซึ่งเขาก็ทำงานอยู่เบื้องหลังโดยเฉพาะคนที่คอยตรวจสอบโค้ดแบบนี้ครับเขาก็เหตุผลแบบนี้ครับว่าเขาก็ยินดีที่จะ KYC อะไรก็แล้วแต่นะที่มันจะเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันเนาะถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้ามาทำลาย Luna Classic เนี่ยแล้วคุณจงใจที่จะทำลายมันคุณฝังโทรจันคุณฝังมัลแวร์คุณฝัง spy ลงมาเนี่ย คุณก็จะถูกดำเนินคดีตามกรอบกฎหมายที่เขากำหนดไว้เนาะซึ่งเขาบอกว่าการที่เรายืนยัน KYC เนี่ยมันจะไปส่งผลต่อเราสามารถตามตัวคนแล้วก็เอามาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ KYC เนี่ยก็เราไม่รู้จะไปตามใครถูกไหมครับซึ่งนักพัฒนาเหล่านั้นเขาก็เต็มใจนะแต่จะมีเฉพาะบางคนที่เป็นตัววุ่นวายเท่านั้นแหละที่จะไม่เต็มใจนะเพราะว่า ก็ขึ้นอยู่กับเขาครับเพราะเขาก็ให้เหตุผลว่ามันเป็นเหตุผลของการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือว่าจะเป็นการไม่เคารพความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างนี้เนาะก็ต้องแล้วแต่ที่เขาว่าจะพูดไปนะโอเคสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับ